เดินทางครับ เดินทาง เดินเท้านะครับทุกคน วันนี้ไม่มีรถ โอ้โห ดูครับความไกล สุดลูกหูลูกตาเลย เนาะ ทางที่เดินมาครับ ดู <laughs> เดินคนเดียว ดีนะ สู้นะครับ สู้ๆครับ ไปทำงานครับ เดินเอาครับ ไปทำงานเดินเอาครับ เนื่องจากว่ารถรั่วครับ คิงหัว คิงหัว รถคิงหัว ก็เลยจำเป็นต้องย่างครับ เพราะว่านั่นแหละ รถก็รถเราเองนั่นแหละ เดินไปครับ โอ้โห ระดับ อ่า ประมาณ ยังแปด ไม่ถึง สี่ สาม สอง ประมาณห้าร้อย ประมาณห้าร้อยกิโลครับ โอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โอ้ย ห้าร้อยกิโล ห้าร้อย ห้าร้อยเมตรครับ <laughs> ห้าร้อยกิโล ว่าซ่าน หอบแล้วครับ หอบแล้ว ประมาณ สามสิบนาที สามสิบนาทีน่าจะถึงนะ คิดว่า คิดว่า บรรยากาศนะครับ แปดโมงครับ แปดโมงเช้า เราจะไปเก็บอ้อยกันครับ เก็บอ้อยที่รถเขาขีบไว้ครับ เขาขีบแล้วขีบไม่หมด ขีบไม่หมดเราก็ต้องไปเก็บ เอาไปใส่กับเพื่อนๆเขา เพื่อนๆเขา ปาน <laughs> เว้าปานคน เอาไว้อยู่กองใหม่ เพิ่นขีบออกหมดครับ สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อ บอกตัวเองนะครับทุกคน <laughs> ยังอีกนานนะเพื่อจะถึงนะ เออ หอบแล้ว หอบแล้ว อยากจะวิ่งอยู่นะ วิ่งไปก็เท่านั้นแหละ วิ่งไปให้ทัน วิ่งไปก็เท่านั้นแหละ ถ้าเขาไม่รักเขาก็ไปอยู่ดี ว่าซ่าน โอ้ <laughs> จะบ้า จะบ้าแหละ ไปก่อนเลยครับทุกคน เดินต่อครับ เดินต่อครับ สู้ๆนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ